สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ 71 ลืมเพลงตัวเองแล้ว เปิดบ้านสดใสรุ่งโพธิ์ทอง จำเพลงตัวเองไม่ได้ในวัย 71 ปี เพลงน้องพรพาดัง ค่าตัวแตะ 10 ล้าน เปิดบ้านสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ลูกชายอยู่ด้วย 24 ชั่วโมง จำเพลงตัวเองไม่ได้ในวัย 71 นักร้องดังรุ่นใหญ่ เจ้าพ่อวงการลูกทุ่งอย่างสดใสรุ่งโพธิ์ทอง เจ้าของเพลงดัง รักน้องพร ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการ ถึงประเด็นที่ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นหนี้หลายล้าน พร้อมเผยเหตุการณ์ เครียดขั้นสุดจนคิดอยากจะบวชตลอดชีวิต คุณอาเคยมีวงดนตรีแล้วดังด้วย แต่ทำไมถึงยุบ อาสดใสก็วงการลูกทุ่ง เวลาเราไปประกวดร้องก็ตามบันทึกเสียง มีชื่อเสียง ความหวังอย่างเดียวก็คือมีชื่อเสียง สมัยก่อนไม่มีหรอก มีวง backup ไปตั้งแล้ว นักร้องไปคนเดียว ไปขึ้นเครื่องแล้วกลับ อย่างรุ่นอาอาต้องเลี้ยงดูชาวคณะด้วยเกือบ100ชีวิต งานมีทุกวัน งานจ้างก็มี งานเสียงก็มี ช่วงนั้นก็เลยคิดว่า เมื่อเรามีโอกาสบันทึกเสียง คนเริ่มรู้จักแล้ว ก็ต้องมีวงดนตรี งานเยอะขนาดนี้ทุกคนก็จะมองว่าต้องมีเงินเยอะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าคุณอาเคยเป็นหนี้เป็นสิน อาสดใสนั่นแหละคือการทำวงสมัยนั้น ทำวงเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลย เราก็พยายามหารายได้ให้ทีมงาน ไอ้งานที่ได้เงินก็ยังชั่วไป งานไม่ได้เงิน เราก็ต้องรับภาระไป ปรากฏว่าพอเล่นไม่ได้ปั๊บ เราก็ต้องคิดแล้ว ค่ารถเช่าไป ค่าเครื่องเสียงเช่าไป เบี้ยเลี้ยงแดนเซอร์ ทำอยู่อย่างนั้น เป็นหนี้เป็นสินอยู่หลายปีนะ น่าจะเป็นหลัก 2-3 ล้าน เห็นว่าอยากจะหนีบวชเลยเหรอคะ อาสดใส คือหลังจากที่ตะเวนแล้ว รู้เลยว่าศรัทธาของคนน้อยลง ปี 2525 ไปแสดงภาคอีสาน ไปอยู่ 7 วัน ตกเย็นก็ล้อมรั้วอย่างดี ตั้งเวที เปิดเครื่องเสียง พอ 3 ทุ่ม เก็บเงินได้ 2,000 เราก็ต้องประกาศคืนเงิน เพราะว่า 2,000 มันทำอะไรไม่ได้ ลงไปปุ๊บ ค่าเบี้ยเลี้ยงรุ่นน้องก็ไม่พอแล้ว เป็นอยู่อย่างนี้ 3-4 วัน พอทำท่าจะดีหน่อย ฟ้ามาฝนตก เก็บของ เป็นหนี้เขาจนกระทั่งพอออกรถจากงาน ก็ประกาศผมไม่มีความสามารถที่จะนำพาชาวคณะจำเป็นต้องยุบวง ใครไม่มีที่ไป เดี๋ยวผมจะไปฝากให้ หลังจากนั้นก็กลับมากับผลงานเพลงที่โด่งดัง แล้วก็เปรี้ยงมาก ค่าตัวเป็น 10 ล้านจริงไหม อาสดใส อย่าไปคุยอย่างนั้น สรรพากรมองหน้าอยู่ เขาเรียกว่าเพลงช่วยชีวิต ลูกทุ่ง ถ้าไม่มีผลงานออกมาเป็น 10 ปี คือตายแล้ว ตอนนั้นอาหยุดวงเสร็จ กลับไปอยู่บ้าน ตลกชวนมาเล่น ศรเพชรมาถึงเขาก็เอาเนื้อเพลงให้ ชื่อเพลงรักน้องพร ซึ่งทั้งวันมันก็ร้องไม่ได้ จนฝ่ายควบคุมลูกทุ่งลองให้ผมไปร้อง ปัจจุบัน คือความจำไม่ค่อยดี ลูกชายต้องเคียงข้างตลอด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ